ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องนะโมยูทูบเบอร์ แตงโมไลท์แตงโม Official แล้วก็ นะครับพบกับช่อง นะครับ โม Thanapon สตูดิโอนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะได้รับเชิญจาก ช่องของติงนังสตูดิโอนะครับ ซึ่งเป็น นะครับน้องใหม่ไฟแรงในวงการ นะครับ น่าจะอายุเล็กสุดของ กลุ่มยูทูบเบอร์นะครับ ซึ่งเขามีความใฝ่ฝันอยากเป็นศิลปิน อยากร้องเพลง แล้วก็ทำรีวิวสินค้าไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่ง เขาได้มีแรงบันดาลใจจากพี่ๆที่เป็นยูทูบเบอร์ ด้วยกันมานะครับ ก็คือน้องติงนังสตูดิโอนะครับ ไปฟังวิดีโอคอลพร้อมๆกันนะครับ อ๋ออย่าลืมนะครับ กดแชร์ กด Subscribe ครับช่อง อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เชิญชมนะครับ อย่าพลาดครับ อ๋อลืมไปอีกนะครับ อย่าลืมนะครับรับฟังคำถามไปพร้อมๆกันนะครับ มีอยู่ประมาณสัก10คำถามนะครับ รายงานตัวนะครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิชกรภูมิลา ชื่อเล่นน้องติงนางครับ
ตอนนี้ น้องรู้ตัวหรือเปล่าว่าพี่เคยขอคลิปน้องลงไปทำคลิปเป็นคอนเทนต์ของพี่ครับ
รู้ตัวครับ
ตอนนี้คลิปวิวนะครับก็อยู่ที่ 1,611 นะครับ
วิวโคตรปังครับ
อะไรครับ
วิวโคตรปังเลยครับ
<laughs> วิวโคตรปังเลยใช่ไหมครับ
ครับ
พี่จะถามคำถามนะครับ ก็คือน้อง น้องมีตอนนี้น้องรู้สึกว่าพี่ตรวจพี่ดู ในคลิปของน้องนั้นนะครับ
ครับ
น่าจะสร้างไม่นานนะ ตามที่พี่ดูนะครับ
ใช่ครับ
นะสร้างไม่นานแต่ช่องของพี่นั้นนะครับช่างอยู่ประมาณสัก5 ปีนะ ถึงจะมีคน4 คนพันคนนะยูก็ยังไม่ถึงเลยนั้นอายน้องเลยนะครับ
ครับ
ครับ อายเลยนะอายน้องเลยครับคลิปอะไรไม่ดีพี่ตัดออกเลยนะน้องติงนัง
ครับ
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 อย่าลืมนะครับ กดแชร์กด Subscribe ให้ FC ของผมไปกำลังใจให้น้องติงนังด้วยนะครับ เป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ ใช่ครับที่นางสตูดิโอ
ติงนังสตูดิโอเป็นภาษาไทยนะครับ
ครับ
ปัจจุบันน้องอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ13 ปีครับ
ปัจจุบันน้องอายุ 13 ปีนะครับ เข้าวงการยูทูบเบอร์นะครับถือว่าโอเคนะครั้งแรกนะครับ เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดมุกดาหารครับ
จังหวัดมุกดาหารนะครับ คือน้องยังไม่กล้าโพสต์นะครับ โพสต์การไลฟ์สดนะ ยังไม่โพสต์
ครับ
ยังไม่กล้าเปิดกล้องนะครับ ก็คือดูภาพไปก่อนนะครับ ตอนนี้
ครับ
ถึงกี่พัน sub ครับ พี่ดันให้ พี่หาเพื่อนติดตามให้ครับ FC
1,600ครับ
อ๋อ1,600 คนพอดีใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับครับ นะครับ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนครับ โรงเรียนอะไร
ม.1 โรงเรียนดงมอนวิทยาคมครับ
อ๋อครับ ผม ตอนนี้น้องรับงานรีวิว แล้วก็ร้องเพลงหรือเปล่า
รับครับ
รับครับใช่ไหมครับ โดยส่วนมากนี้จะเป็นการผ่านคุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณแม่เป็นผู้จัดการนะครับ ครับ
ครับ
ครับ แล้วอาหารที่ชอบที่น้องรีวิวเนี่ย เป็นอาหารอะไรครับ
น่าจะส้มตำครับ
น่าจะเป็นส้มตำอาหารพื้นบ้านนะครับ หากินได้ง่ายนะครับ
ครับ
กีฬาที่ชอบนะครับ
อะไรนะครับ
กีฬาที่ชอบครับ
อันนี้ไม่มีเลยครับ
กีฬาที่ชอบไม่มีเลย อุ้ย แล้วแฟนคลับเราชอบส่วนไหนของเรา
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แฟนคลับชอบของส่วนไหนของเราตามที่พี่ดูเนี่ย ก็คือมาจากหมู่บ้านทั้งตำบลหรือเปล่า
อาจจะใช่ครับ
<laughs> น่าจะใช่มาจากทั้งตำบลใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> คือไปไหนมาไหนก็คือคนรู้หมดใช่ไหมครับ ว่าอันนี้คือยูทูบเบอร์ใช่ไหมครับ
ครับ
นี้อาศัยคนในตำบลดีจัง นะครับ คติประจำใจมีไหมครับ
มีครับ
ขอคติประจำใจครับ
ว้าว my god
ดังเท่ากับเงินครับ
ครับ มีเดี๋ยวถามอีกคำหนึ่งนะ ว่า มีคนแซวว่า ทำยูทูบเบอร์แล้วมันได้เงินจริงไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ แล้วก็มีคน
มีครับ
มีใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับ น้องเขาผ่านกฎแล้วนะครับ ฝากถึงคนที่ระยำน้อง ช่องของติงนังสตูดิโอ น้องเขาผ่านกฎนะครับ คลิปแรกที่น้องลงก็คือคลิปอะไรครับจำได้ไหม
คลิปเกมครับ
คลิปเกมนะครับ เปียงปังเลยนะ แต่ว่าพี่ขอคลิปน้องล่าสุดมาลงนะครับ ก็คือเป็นคลิปเต้นของโกโกวาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
เป็นเต้นของโกโก้วานะครับโกโก้วาที่มีความฮานะแต่พี่ดูตอนไหนพี่ก็ฮาตอนนั้น นะครับ
ครับ
กล้าแสดงออกก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือนะครับถ้าจะติดต่อการทำมิวสิกวิดีโอการทำ นะครับน้องก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เรื่อยๆนะครับ
ครับ
ขออนุญาตแล้วนะครับ
ครับ
โรงเรียนที่น้องอยู่นะครับเป็นโรงเรียนม.1 ตั้งแต่ป.1 ถึงม.3 หรือตั้งไปทั้งมัธยมไปปีที่6เลย
ม.1 ถึงม.6 ครับ
ม.1 ถึงม.6 แสดงว่า คนที่ปั่นวิวให้เนี่ยพี่ว่าน่าจะเป็นพี่ม.5 ม.6 แล้วก็ม.4 ม.3 ตามมานั่นไม่ใช่ ยังไม่ใช่เพื่อนของเรานะที่พี่ดู
ใช่ครับ
<laughs> นะครับ ส่วน ส่วนเรื่องแฟนเนี่ยพี่ก็ไม่น่าจะถามเพราะว่าน้องก็ยังอยู่ในวัยเรียนอายุ13ปีนะครับก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ แล้วจะฝากอะไรให้แฟนคลับพี่ไปถึงแฟนคลับน้องๆนะครับฝากได้เลยนะครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องติงนังด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณที่ พี่โมชวนมาทำคลิปนะครับในวันนี้เป็นเกียรติอย่างมาก
จ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โก
ครับผมได้รับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ก็คือ ตามที่พี่ดู
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายทุก
อันนี้พี่สัญญาเต็มร้อยก็คือ
คนนะครับนี่การที่พาพี่น้องมากิน
น้องจะอยู่ในเฟซส่วนตัวน้องจะให้คนติดตามใช่ไหม
มะม่วงครับมะม่วงน้อยครับนี่
นะครับใช่ไหมตามที่ผมเห็นแล้วทีนี้
ครับ
มีน่าจะเป็นคนใน โลกโซเชียลนะครับดึงน่าจะแชร์คลิปน้องออกมาเรื่อยๆ นะครับก็เลยเห็น
ครับ
ก็เลยติดตามผลงานมาเรื่อยๆตั้งแต่ เดือนกุมน่าจะเป็น เดือนพฤษภาที่จำได้แต่ว่าพี่ยังเป็นยุ่งๆรับงานข้างนอกอยู่ยังไม่มีเวลา ดูคลิปน้องแต่ว่าให้ทีมงานติดตามน้องเรื่อยๆนะแต่ว่าให้ทีมงานติดตามเรื่อยๆครับ
ขอบคุณครับ
ทีนี้ มา ทีมงานก็เลยส่งคลิปล่าสุดก็คือคลิปของโกโก้วา ก็คือ คนส่วนมากนะครับตามเห็นแนวแถวบ้านพี่ไม่มีใครกล้าใส่เลยน้องกล้าใส่ได้ไง
ก็ต้องใส่ครับเพื่อยอดวิวครับ
เสื้อใส่เสื้อยอดวิวแต่ทำไมยอดวิวพี่ปังกว่าอีก
นี่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอออืม ที่แรกก็คิดว่ายอดวิวพี่จะไม่ดังขนาดนั้นนะครับก็คือน้องก็ คือพี่เอาชื่อของผมออกมันไม่ขึ้นฟีดใช่ไหม แล้วทีนี้พี่ก็ยังมาเอาออกแต่ว่ายอดวิวพี่ก็ยังไปเรื่อยๆอยู่แต่พี่ก็ยังงงอยู่นะ
ครับ
ครับ
ก็งงเหมือนกันครับ
ครับ อืม นะครับก็คืออย่าลืมฝากกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดทริปของช่องน้องติงนังนะครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้กินข้าวกับอะไรครับพูดได้ไหม
ทอดไข่ครับ
น่าจะเป็นไข่แล้วครับ นะครับ ใครที่นะครับใฝ่ฝันว่าจะเป็น FC ใฝ่ฝันว่าจะเป็นแฟนคลับใฝ่ฝันว่าจะเป็นแฟนตัวยงนะครับ น้องน่าจะสร้างเพจ ให้คนติดตามนะครับ แล้วก็สามารถเอาเพลง ลิขสิทธิ์ลงเพจลงเฟซได้นะครับ ก็น่าจะโอเค
ครับ
ความใฝ่ฝันของน้องก็คืออยากเป็น ศิลปินดารานักร้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับครับ เอาฝากอะไรแฟนคลับนะครับ ช่วงสุดท้ายแล้วครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องติงนังด้วยนะครับ
ครับ ผม
ครับ
ขอบพระคุณครับที่มาร่วมรายการด้วยนะครับ
ครับ
ครับสวัสดี
เช่นกันครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คือนะครับ น้องเขาเป็นคนที่มารยาทดีนะครับ ในเรื่องของการให้เกียรติการรับเกียรติมาเป็นนะครับ การให้เกียรติการรับเกียรติมาเป็นในเรื่องของนะครับ เชิญนะครับ แล้วก็เป็นศิลปินน้องอยู่อายุแค่10อายุแค่11 3ปีนะครับ สามารถสร้างช่องนะครับ แล้วไม่ผ่านจากการเป็นผู้ปกครองไม่อะไรครับ สามารถสร้างช่องความคิดสร้างสรรค์นะครับ เราสามารถกดไปดูให้กำลังใจน้องๆหนูๆด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ จะเป็นคลิปตอบคำถามที่เป็น FC ศิลปินนะครับ ก็จะเป็นใครต่อไปโปรดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ